เทศนาธรรมเรื่องความพ้นทุกข์ในศาสนาพุทธ มักเน้นไปที่การเข้าใจและการปฏิบัติตาม อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ การยอมรับความทุกข์ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เช่น ความเจ็บปวด ความเศร้า และความผิดหวัง สอง สมุทัย การค้นหาสาเหตุของความทุกข์ ซึ่งมักเกิดจากตัณหา ความอยากได้อยากมี สาม นิโรธ การดับทุกข์โดยการละตัณหาและความยึดติด สี่ มรรค การปฏิบัติตามเส้นทางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ ซึ่งประกอบด้วย มรรคแปดได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ การปฏิบัติตามอริยสัจสี่นี้จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจ และจัดการกับความทุกข์ในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การมีสติ รู้กาย รู้ใจ ตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เกิดปัญญา และความสงบในจิตใจ